ค่ะแฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะวันนี้พี่กุ้งจะมานะคะ ชี้นำชี้แนะแฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านนะคะวิธีแก้กรรมด้วยบุญหรือแก้บนที่ จำไม่ได้นะคะการบนบานศาลกล่าวนะคะคือการขอร้องให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือในสิ่งที่ตนเองต้องการอยากจะได้หรืออยากให้เป็นไปถ้าท่านช่วยให้เราสำเร็จเราจะมาทำให้สิ่งตอบแทนตามที่เคยพูดไว้ก็คือการแก้บนนะคะศาสนาบางศาสนามีความเชื่อว่า พระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกสร้างทุกสิ่งเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของมนุษย์และคอยบันดาลให้เราพบความทุกข์ความสุขตามกรรมของแต่ละคนศาสนาพุทธสอนให้เราเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมค่ะใครทำดีต้องได้ดีใครทำชั่วต้องได้ชั่วตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเราทำกรรมอะไรไว้ต้องได้รับกรรมนั้นกรรมนั้นจะติดตามตัวเราไปทั้งชาตินี้ตายไปแล้ว โลกของนรกวิญญาณและชาติหน้ามนุษย์เมื่อขาดความเชื่อมั่นในตนเองจึงต้องหันไปที่พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยและมนุษย์จำนวนมากมักไม่ช่วยเหลือตนเองให้ถึงที่สุดก่อนนะคะไม่พยายามให้สุดกำลังก่อนอยากจะได้อะไรก็ไปบนบานศาลกล่าวขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยในสมหวังคนเราเวลาหน้ามืดตามัวขึ้นมาแล้วก็พูดได้ทุกอย่างโดยที่ไม่ได้คิดว่าสิ่งที่พูดนั้นจะทำได้หรือไม่บางครั้งก็บนในสิ่งที่เหลือเกิน นะคะความสามารถเกินวาสนาของตนเองและบนไว้หลายที่จนจำไม่ได้ว่าบนอะไรไว้บ้างและบนกับใครไว้บ้างนะคะ ความจริงแล้วการบนบานศาลกล่าวเป็นการ ติดสินนะคะบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาถือว่าเป็นพันธนาสัญญาที่ต้องชดใช้การที่เราจะได้สิ่งที่บนไว้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับวาสนาและกรรมเก่าของตนเองไม่ใช่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาไม่ช่วยที่มีบุญวาสนาช่วยได้ก็อาจได้รับแต่ที่ไม่เคยทำบุญเลยไม่มีวาสนาจะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาก็ฝืนกฎแห่งกรรมไม่ได้อย่างนี้เมื่อบนแล้วถือว่าเป็นพันธนาสัญญาแม้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจะไม่เอาเรื่องเอาความแต่เหล่าตีนโรงตีน สารเราบริวารที่เป็นวิญญาณพเนจรที่เป็นผู้รับเรื่องที่จะช่วยจะคอยติดตามคอยทวงหนี้อย่างไม่ลดละอันนี้จะทำให้เกิดหนี้กรรมใหม่นะคะแฟนคลับนี่มาบอกวิธีเคล็ดลับลืมแก้บนจำไม่ได้ทำอย่างไรหนึ่งเริ่มจากการถือศีลแปดนะคะสามวันห้าวันเจ็ดวันสิบวันตามศรัทธาแล้วปฏิบัติธรรมตามสวดมนต์ไหว้พระพร้อมด้วยกายวาจาใจ ฝึกสมาธินั่งสมาธิแผ่เมตตาเป็นการแก้บนด้วยการปฏิบัติบูชา สอง เมื่อปฏิบัติข้อหนึ่งถึงวันสุดท้ายก็จัดเครื่องเส้นบวงสรวงมีอาหารข้าวหวานน้ำเหล้านะคะแล้วก็ข้าวเปล่าผลไม้ดอกไม้เครื่องหอมและอื่นๆจัดตามกำลังเงินที่มีมากน้อยตามใจนะคะจัดวางเครื่องเส้นบวงสรวงบนโต๊ะปูผ้าขาวกลางแจ้งเริ่มด้วยการกล่าวชุมนุมเทวดาแล้วอธิษฐานอัญเชิญว่าขออัญเชิญเทพเจ้าพรหมทุกชั้นฟ้าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าเรือนครูอาจารย์ผู้มีพระคุณรวมทั้งเจ้ากรรมนายเวรที่ข้าพเจ้าได้เคยบนบานไว้แล้วสมสมหวังบ้างไม่สมหวังบ้างจำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีจงมารับเครื่องบวงสรวงสักการะเหล่านี้และผลบุญที่ข้าพเจ้าเอ่ยชื่อเลยนะคะได้ปฏิบัติดีแล้วนี้ถวายแด่ท่านขอให้ท่านทั้งหลายจงรับและอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด สุดท้ายขอพรด้วยก็ได้ ก็ได้นะคะขอเฉยๆห้ามบนอีกนะคะย้ำห้ามบนอีกจากนั้นก็ปักธูปลงบนอาหารทุกอย่างใช้ธูปสามสิบหกดอกเมื่อธูปหมดก็กล่าวคำราอาหารนะคะกล่าวคำราอาหารว่า นะคะ ให้ ทุกอย่างพ้นไปด้วยดีนะคะสิ่งที่ข้าพเจ้าเคย กล่าวไว้แล้วก็ลืมในการแก้บนนี้ก็ขอให้เป็นบุญเป็นบารมีขอให้องค์เทพทั้งหลายนะคะมาอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ แล้วก็บัดนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้วข้าพเจ้าขอราเครื่องบวงสรวงเหล่านี้เพื่อเป็นสิริมงคลของผู้บริโภคต่อไปนะคะเสร็จแล้วให้หากระทงใส่อาหารทุกอย่างอย่างละเล็กละน้อยนำไปตั้งที่ไว้ทางสามแพร่งเพื่อให้เราตีนโรงตีนศาลผีพเนจรมารับไปแล้วนำอาหารส่วนที่เหลือแจกจ่ายเป็นทานให้คนอื่นไปนะคะ